Denon นะครับ AVR-X ห้าหนึ่งศูนย์ BT นะครับผมอาการ ดูนะครับ เปิดติดนะฮะ แต่สักพักสังเกตไฟสีแดงๆนะครับ ปุ่ม power ตับแป๊บเดียวนะครับผม สำหรับอาการนี้นะครับผม อาการเปิดแล้วตัดนะครับผม อันดับแรกเราต้องมาเช็ค ชุดจ่ายไฟก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ชุดจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ชุดภาคขยายบอร์ดล่างนี่นะฮะ ตัวบนอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับผม ก็จัดการเช็คไปนะฮะ ตัวไหนเสียก็เปลี่ยนไปเลยนะครับผม ตัวนี้ สภาพก็เย็นพอสมควรนะ สังเกต บอร์ดนี้ก็ ดูช้ำๆเละๆไปนะฮะ เย็นนะครับผม เนื่องจากตัวนี้ ส่งซ่อมมาหลายที่มากนะผม อย่างเช่นที่นี้ แล้วก็ ที่นี้นะครับ จนมาถึงเรานะ ส่วนว่าเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เปลี่ยนอะไรเรียบร้อย ชุดจ่ายไฟมีปัญหานะฮะ คือชุด สิบสอง โวลต์ไม่จ่ายนะครับผม ไฟบวกลบ สิบสอง โวลต์ต้องมานะ ในแต่ละตำแหน่งก็จะเขียนบอกนะครับผม ก็ไล่เช็คตามนี้เลยนะฮะ ชุดขยายก็ เปลี่ยนไป สองคู่นะครับผม ก็จะการเปลี่ยนไปเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาเทสกันนะฮะ อันดับแรก ต่อปลั๊กกันเลยนะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะมาเปิดเทสนะครับผม จะดัด จะตัดไหม ถ้าเขียวค้างก็ผ่านนะครับผม โอเคนะฮะ ผ่านแล้ว อันดับแรกนะครับผม เรามาวัดจุดตรงนี้นะครับผม จุดวัด offset นะครับผม ต้องได้ไม่เกิน สี่ มิลลิโวลต์นะครับผม อันนี้เราตั้งย่านมิเตอร์ไว้ที่ย่านมิลลิโวลต์นะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับผม ใช้มิเตอร์วัดตรงไปนะ ระวังอย่าช็อตกันนะผม ตัวนี้ก็ได้แค่ สองจุดสอง ถือว่าโอเคนะครับผม ตัวนี้ ก็อยู่ประมาณ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง นะครับผม ถือว่าโอเคครับผม โอเค เดี๋ยวมาเปิด test เสียงกันดูนะครับผม ตอนนี้โหมด เอฟ เอ็ม ลองดูสิ โอเค เสียงมาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวลอง ยู เอส บี กันดูนะฮะ ยู เอส บี นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ รอโหลดสักพักครับ โอเค รีโมทสั่งการได้ทุกอย่างนะผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะลองบลูทูธนะ เพราะว่ารุ่นนี้มีบลูทูธนะผม ขึ้นลงท้ายด้วย บี ที คือมีบลูทูธนะฮะ
ผิดมา
นี่นะครับ
เมื่อรักคือความจริงจากใจ
ส่งสัญญาณออกจอก็ปกตินะผม
บ่เรียกร้อง บ่หวังอะไร
เร่ง volume ลด volume นะผมเดี๋ยวมาลองบลูทูธนะผม
และยินดีสิอาย ยังยืนยันคำเก่าไผสิเว้าจังใดบ่แค
กดโหมดฟังก์ชันบลูทูธนะครับ นี่นะครับบลูทูธขึ้นมาแล้วลองเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเคนะฮะ เชื่อมต่อแล้วนะครับผม นี่นะฮะ พอร์ต โอเค ผ่านปกตินะครับผม ใช้งานได้ทุกอย่างนะฮะ นี่นะครับ ถือว่าผ่านเรียบร้อยนะฮะ โอเค ปิดจ็อบสำหรับ ตัว เอ วี อาร์ ห้าหนึ่ง